สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ เราจะมาสับไพ่แล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิม วันนี้เค้กใช้ไพ่สำรับนี้เนาะ Smith Waite Tarot นะคะ มาเดี๋ยวเรามาสับไพ่ตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวกันดีกว่า ดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของใครนะคะ จริงๆอะเค้กกำลัง plan ว่าเค้กจะทำ pick a card เนาะทุกคน แต่ว่า pick a card ที่ชนะโหวตอะเป็นแบบคนโสดจะมีแฟนเมื่อไหร่ครั้งต่อไปอะไรเงี้ย เค้กย้อนกลับไปดูเค้กเพิ่งทำคลิปแบบใครคือว่าที่แฟนคุณเมื่อไม่นานมานี้เองอะไรเงี้ย เค้กรู้สึกว่าคลิปคนโสดที่จะมีแฟนเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เราควรจะทำหลังกรกฎามากกว่า อันนี้ใน intuition เค้กอะนะ เพราะงั้นน่ะอาจจะต้องเว้นคลิปคนโสดที่เป็นคำถามในเชิงแบบนั้นไปนะคะ แล้วเราดูเรื่องอื่นกันแทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มา เรามาลองอ่านไพ่กันดีกว่า เฮ้ย ทุกคน ไพ่ The Lovers อันคล้ายกันเลย เอ้ย เราดู อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญปะเนี่ย coincidence หรอ <laughs> คุณสองคนตัวอยู่ไกลกันนะคะ ตัวอยู่ไกล แต่ใจไม่เคยห่าง ตัวอยู่ไกลกัน แต่เขาอะยังคิดถึงคุณเสมอ ยังจำภาพครั้งสุดท้ายที่เจอกันได้ ครั้งสุดท้ายที่คุยกัน ได้ยินเสียง ไปกินข้าว เจอหน้ากันสบตากันอะจำได้หมดเลยนะคะ ในขณะที่คุณน่ะ ตัวไกลแต่ใจไม่เคยห่าง คุณรู้สึกว่าทุกๆวันที่คุณใช้ชีวิตอะ เขาอยู่ในชีวิตคุณอยู่ในทุกๆความคิดความรู้สึกเสมอเลยตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะนั่งทานข้าวกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขา แล้วก็ถ้าวันเนี้ยคุณกินข้าวแบบนี้ วันนี้เขาคงจะกินสเต็กไม่ได้กินข้าวเหมือนคุณอะไรเงี้ย คือคุณจะนึกถึงเขาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เจอกันน้อย ไม่ค่อยได้เจอกัน long distance หมายถึงว่าอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ของ เอาจริงๆนะ ตามไพ่นะ ก็เป็น Soulmate Twin Flame แหละ จริงๆ คือ ตามนั้นเลยนะคะ เขาอะไม่ลังเลใจแล้วนะเรื่องคุณน่ะ เครู้สึกว่าเขามั่นใจแล้วในความรู้สึกที่มีต่อคุณ นะคะ ในขณะที่เนี่ยเขามั่นใจแล้ว แล้วเขาก็เหมือนรอจังหวะรอโอกาสมากกว่าที่จะพูดกับคุณว่าเดี๋ยวเรา จะเหมือนกับ step up ความสัมพันธ์นะ หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เคไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้อ่ะก่อนที่คุณจะคุยกันน้อยลง หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาหรือห่างกันไปเนี่ย เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะบอกรักเขา ไม่กล้าที่จะบอกชอบเขาหรือบอกความรู้สึกกับเขาอะค่ะ เคไม่รู้ว่าเขาพูดหรือว่าทำอะไรไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 1 วัน 1 สัปดาห์ หรือไม่เกิน 2 เดือนที่ผ่านมา แต่ว่าคำพูดหรือว่าการกระทำของเขามันทำให้คุณไม่กล้าบอกรักบอกคิดถึงเขาแต่คุณสองคนน่ะ ยังคุยกันอยู่นะ ยังไม่ได้หายไปจากชีวิตกันนะคะ เนี่ย เค้กบอกแล้วว่าเขาแค่รอจังหวะรอเวลาแค่นั้นเอง เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ถ้าที่ผ่านมาไม่เคยพูด เดี๋ยวจะได้ฟังนะคะ คุณจะได้ฟังแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็เครู้สึกว่า energy คุณอะตัวคุณเหมือนกับกำลังใช้ชีวิตของตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็สนใจความสุขความรู้สึกของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก ในขณะที่เขาอ่ะ เขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะนิสัยยังไง หน้าตาเป็นยังไง รูปร่างหุ่นเป็นยังไง แต่ชีวิตคุณตอนเนี้ยเป็นที่น่าสนใจ เป็นที่น่าจับตามองสำหรับเขามากๆนะคะ แล้วก็เช็คได้ energy ของจากเขานะ เคได้ energy ของคนที่คิดถึงคุณ หลงรัก หลงชอบคุณ คลั่งรักคุณ อะไรประมาณเนี้ย เรามันเป็นคำว่าคิดถึง แล้วก็ I love you อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นึกถึงเพลงนั้นน่ะ ชอบแบบนี้อ่ะ ที่แบบ เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส เพลงนั้นน่ะ โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ ในระหว่างที่คุณสองคนอยู่ไกลกัน หรือไม่ค่อยได้เจอกัน หรือแบบต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานอ่ะ เขาไม่ได้มีคนอื่นเลยนะคะ ไม่ได้นอกใจ ไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้คุยคนอื่น ไม่ได้คุยหลายคน ไม่ได้เจ้าชู้เลยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เขาอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้วแหละ ที่คุณจะรู้สึกรักหรือว่าชอบ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยในแบบที่เห็นอนาคตอ่ะ มันต้องเป็นเขาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆกับเขาอ่ะ คุณก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะพัฒนาไปถึงขั้นแบบแต่งงานอยู่กินเป็นเนื้อคู่หรืออะไรไหม แต่คุณแค่รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เขาก็ไม่รู้ว่าจะใช่ใคร แบบเนี้ย ตัวเขาอะค่ะ ยังไม่กล้าทำอะไรมาก หรือได้เค้กได้ energy ของคนขี้อาย คนที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำสักเท่าไหร่ เพราะเขาอายอะ เขาเขินนะคะ มันเป็นความเขินอายที่ ถ้าหากคุณรู้ว่าเขาคลั่งรักคุณแค่ไหนอะคุณอาจจะล้อเขาหรือคุณอาจจะพูดอะไรที่ทำให้เขารู้สึกหน้าแดงแก้มแดง <laughs> อะไรประมาณเนี้ย energy คุณน่ะมันกล้าหาญแล้วก็กล้าแสดงออกมากกว่าเขานะคะ มันก็เลยเหมือนกับ ถ้าคุณเป็นคนที่กล้าพูดว่าคุณรักเขานะคุณชอบเขาอย่างนั้นอย่างนี้เขาอาจจะเป็นคนขี้อายที่ได้แต่นั่งยิ้มแล้วก็นั่งฟังแล้วก็แบบอืมเอออืม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ น่ารักจัง เนี่ยคือหลาย ๆ ครั้งอ่ะเขารู้สึกว่า เขาตั้งใจจะพูดกับคุณนะว่าเขารู้สึกยังไง แต่พอเอาเข้าจริงเนาะถึงเวลาเขาไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกออกมานะคะ เพราะมันเหมือนกับ ถ้าเขาพูดอ่ะ มันจะเป็นยังไง คุณจะโอเคไหม คุณจะรับรักเขาไหม หรือถ้าเขาบอกไปแล้วเขาจะต้องเขินแค่ไหนหรืออะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเขากังวล <laughs> เขากังวลกับการที่จะแสดงออกหรือว่าพูดถึงความรู้สึกของเขานะคะ ถ้าเค้ก คิดไม่ผิดนะ เขาน่าจะเป็นพวก introvert นิดหนึ่งนิดนึงนะคะ แบบ โลกส่วนตัวสูง ไม่รู้ว่าจะพูดความรู้สึกของตัวเองยังไงอะไรประมาณเนี้ย และหลาย ๆ ครั้งอะ ที่ผ่านมาหรือช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณนะรู้สึกว่าเขาอะไม่ได้ชอบคุณไม่ได้ใจตรงกับคุณ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆอะเขาก็ใจตรงกับคุณนั่นแหละ เขาแค่ไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไงแค่นั้นเอง พูดไม่เป็นนะคะ คุณก็เลยมันก็เลยแล้วการแสดงออกของเขาอะไรเงี้ยการไม่พูดของเขามันเลยส่งผลให้คุณนะรู้สึกว่า หรือว่าจริงๆแล้วคุณคิดไปเองว่าเขาก็มีใจคุณคิดไปเองใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย เขาอะหลาย ๆ ครั้งนะ ถ้าเขารู้สึกว่าการที่เขาไม่พูดหรือไม่ทำอะไรเลยอะมันทำให้คุณเสียใจหรือเจ็บปวด แม้จะนิดหน่อยก็ตาม เขาจะทำอะไรไม่ถูกเลย เขาจะวางตัวไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกพูดอะไรไม่ถูกแล้วถ้าคุณรู้สึกว่า อ้าวหลังจากที่เพิ่งทะเลาะกันมาหรือคุยอะไรกันแล้วมันไม่เข้าใจทำไมเขาถึงเงียบ นั่นเพราะเขาทำอะไรไม่ถูกค่ะ เขาไม่รู้ว่า ถ้าเขายิ่งพูดออกไป จะยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่ลงหรือเปล่า ถ้าเขาพูดออกไป ในตอนที่คุณอารมณ์ไม่ดีหรือคุณกำลังโกรธนั่นนี่ จะยิ่งทำให้คุณน่ะ ไม่ชอบเขาแล้วผิดใจกันมากขึ้นไปอีกหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ เขาคิดเรื่องคุณเยอะเหมือนกันนะคิดเรื่องคุณแล้วก็เครียด ค่อนข้างเครียดนะคะ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะสื่อสารความรู้สึกตัวเองยังไง ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าในเมื่อที่ผ่านมาคุณรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะ รักเขาข้างเดียวรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวมาตลอดอะตอนเนี้ยคุณก็เลยไม่รู้ว่า คุณควรจะรักเขาต่อไปไหม หรือเก็บความรักหรือความรู้สึกเนี่ยไว้กับตัวเองก็พอ เพราะเหมือนคุณให้เขาไปแล้วเขาไม่อยากยอมรับความรักของคุณ หรือไม่รู้วิธีการ ตอบรับความรักของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เขาอะ อาจจะเจอคุณในเวลาที่ตัวเขาเองไม่ได้มองหาคนรักหรือว่าความรักนะคะ เคไม่รู้หรอกว่าคือไพ่ไม่ได้บอกว่าคนคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง แต่ไพ่บอกแค่ว่า ตอนที่เขาเจอคุณน่ะ เขาไม่คิดว่าเขาจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาอยากรัก หรือว่ารู้สึกว่ามีเสน่ห์จนใจเขามันเต้นผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณน่ะ คุณอาจจะเคยรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่น่าจะเข้ากันได้ ไม่ตรงสเปค แล้วก็ไม่ใช่ทางคุณน่ะ คุณไม่มีทางที่จะเดินเข้าไปเฉียดใกล้เขา หรือเขาไม่มีทางเข้ามาใกล้หัวใจคุณได้ แต่พอเข้าจริงอ่ะ การได้รู้จักได้เจอกัน มันกลับ คลิกกันได้ง่าย ง่ายเกินกว่าที่คุณคิด ง่ายแบบที่คุณ ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้คาดหวังอะค่ะ แต่มันก็เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาอะมองเห็น long term relationship long term commitment กับคุณ หมายถึงว่าคบกันไปแบบยาวนานถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวหรืออยู่ด้วยกันไปตลอดอะค่ะ เขามองแบบนั้นเลยนะ เขามองคุณอะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เคยรู้สึกว่าเมื่อก่อนคุณเคยมองเรื่องนี้ อาจจะเพราะคุณดูดวงมา อาจจะเพราะว่าคุณคิดว่า เฮ้ย การได้มีเขาเนี่ยมันมีความสุขจังเลย มันเข้ากันได้ดีจังเลย ทุกอย่างมันดูง่าย ดูแบบ flow อะค่ะ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันมีจุดที่มันสะดุดหรือสิ่งที่เรียกว่าอุปสรรคนั่นเอง ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าการที่ไม่อยู่กับปัจจุบันแล้วคิดเรื่องอนาคตอะ มันทำให้คุณเหนื่อยแล้วก็เจ็บปวด เพราะงั้นคุณก็เลยเลิกคิด แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่คาดหวังกับเขานะ ในใจลึกๆคุณก็ยังหวังอยู่ว่า เขาเป็นคู่คุณได้ไหม เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณได้หรือเปล่า คุณเรียกว่าเขาเป็น soulmate เป็น twin flame ของคุณได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของใจ เขาอะไม่มีความสุขเลยนะ ถ้าหากว่าเขาได้รู้ว่าคุณไปพูดคุยกับใคร หรือมีคนหน้าตาดี มีคนเซ็กซี่ มีคนมีเสน่ห์เข้ามาจีบคุณ ถ้าเขารู้นะคะ เขาไม่ happy เขาไม่ happy เลย เพราะเขารู้สึกว่า คุณต้องรักเขาสิ คุณต้องชอบเขาสิ คุณเป็นคนของเขานะ อะไรประมาณนี้ แอบเคลมอะ แอบคิดในใจว่าคุณเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาได้ไปรู้ว่ามีใครเข้ามาจีบคุณหรือคุณเปิดใจคุยกับใครเขาไม่โอเคเลยนะ ไม่ค่อย happy นะคะ ไม่มีความสุข ในขณะที่ตัวคุณเองอะ เครู้สึกว่าคุณอยากจะ มันมีหลายๆ moment ที่คุณอยาก move on จากเขาไปคุยกับคนนั้นคนนี้หรือเปิดใจตัวเองอะไรเงี้ย แต่พอเข้าจริงคุณทำไม่ได้ แล้วมันจะมีเยื่อใยสายใยบางอย่างที่ คุณรู้สึกว่ามันผูกใจคุณน่ะไว้กับคนคนนี้ ก็เลยทำให้คุณเปิดใจไม่ได้นั่นเอง แล้วคุณรู้สึกว่าหลายๆครั้งมันทรมาน เพราะ คุณอาจจะมีความคิดมาตั้งแต่แรกอะเนาะว่าคุณรักเขาฝ่ายเดียวนะคะ มันก็เลยทรมาน คิดออกปะ เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาสามารถทำอะไรให้มันชัดเจนได้ แต่เขาเหมือนกับ เลือกซื้อเวลา เลือกไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เลือกที่จะดูคุณไปเรื่อยๆ เลือกที่จะยื้อเวลาค่ะ ออกไปออกไปเรื่อยๆ ในขณะที่ตัวคุณอ่ะ คุณก็รู้สึกว่า บางทีอ่ะอาจจะเพราะว่าเขาคุยกับคุณแค่เล่นๆ อาจจะเพราะว่าเขาไม่ได้คิดจริงจัง อาจจะเพราะว่าเขาไม่ได้รักไม่ได้ชอบคุณ นั่นน่ะเป็นเหตุผลชัดเจนแล้วว่าทำไมเขาไม่ขอคุณเป็นแฟน หรือเขาไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย คุณคิดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะรู้แหละว่าคุณสามารถเป็นคนรักที่ดีนั่นนี่ของเขาได้ แต่เขาแค่ซื้อเวลาค่ะ เพื่อดูว่าคุณเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย แล้วตัวเขาเองก็ยังเหมือนซื้อเวลาไม่เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองอะไร เพื่อที่จะดูคุณมากกว่าว่าเราเข้ากันได้จริงไหมอะไรเงี้ย สำหรับเขานะ เขามองว่าคุณเป็น Queen of Wands นะคะ ไม่ว่าคุณจะเพศใดก็ตาม คือเป็นคนที่ fierce มาก มีเสน่ห์ มีอิสระ รักอิสระ กล้าตัดสินใจ เป็นคนที่ไม่ยอมรอใคร ไม่ยอมเป็นผู้ตาม มักจะเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอะไรก็ดูดี มีเสน่ห์ มีเซ็กซ์ appeal สูง ต่อเพศเดียวกัน ต่อเพศตรงข้าม แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด ฉลาดแล้วก็เฉลียวด้วย ไม่ใช่คนปากจัด แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย คือ Queen of Wands นี่คือเหมือน Queen of เหมือน King of Wands เลยค่ะ เหมือนกัน เป็นคนที่ลักษณะคล้ายคำว่าเจ้าชู้ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย แต่มีเสน่ห์มาก แล้วก็เก่งด้วยนะคะ เนี่ยเขามองคุณแบบนี้เลย ในขณะที่ตัวคุณนะคุณมองว่าเขาอ่ะใช่ทุกอย่างเลยสำหรับคุณอ่ะ แต่มันเหมือนเราเจอคนที่ใช่ในที่ที่มันแบบผิดที่ผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่า เนี่ยเจอเนื้อคู่แล้วนะ เจอ soulmate แล้วนะ แต่ทำไมมันถึงพัฒนากันไม่ได้ ทำไมอุปสรรคมันเยอะ ทำไม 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 ทำไมฟ้าไม่เข้าข้างฉันเลย อะไรประมาณเนี้ย คุณรู้สึกว่าในเมื่อคุณเจอคนของคุณแล้วอะ ขอมีความสุขได้ไหม ขออยู่กับเขาได้หรือเปล่า ในช่วงเวลาที่เหลือต่อจากนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครู้สึกว่าคุณรักเขานะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย คุณชิลๆ ก็รักแหละ ก็ชอบอยู่ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ถ้าคุณรู้สึกแบบเนี้ย คิดว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องราวของคุณ แต่ว่า ถ้าให้คุณนั่งอยู่เฉยๆ ในความเงียบ นึกถึงคนคนหนึ่ง ในใจคุณนะ จะยังเป็นคนคนนี้เสมอ เพราะคุณรักเขามาก เขารู้สึกว่าเขาชอบเสียงคุณ เวลาคุณพูด ชอบเวลาที่ได้คุยข้อความกับคุณ เวลาที่ได้คอได้ยินเสียง หรือว่าคุยข้อความอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วมันไม่เบื่อ ถ้าคุณรู้สึกว่าจริงเหรอ ไม่เบื่อจริงเหรอ ทำไมเรารู้สึกว่าเราพยายามคุยกับเขา ทำไมส่งไปถามคำตอบคำหรืออะไรเงี้ย คือ เขาเป็นคนที่อย่างที่เคยพูดไปในตอนแรกว่าเขาอาจจะมีโลกส่วนตัวที่ มีนิสัยด้วยที่คุณมองไม่เห็นหรือคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณรู้จักเขาในมุมนั้น เพราะงั้นน่ะไอการคุยที่แบบหนักขวาเหมือนคุณคุยอยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ย เขาอะรับรู้ได้แต่เขาแค่เขาก็เป็นของเขาอย่างเงี้ยค่ะเค้กอธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แต่ที่เค้กบอกได้คือเขาชอบที่จะคุยกับคุณ ชอบที่จะอ่าน message คุณ ชอบที่เวลาที่เขานั่งทำงานอยู่แล้วอยู่ดี message คุณเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบส่งข้อความเอ้ยคนนี้ส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่า ในเมื่อคุณเจอคนของคุณแล้วอะ คุณก็ไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆอะขอสู้ยิบตาได้ไหมอะไรเงี้ย ขอสู้จนกว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ย เราไม่ได้รักเธอออกไปจากชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณแบบ เครู้สึกว่าคุณน่ะสู้ไม่ถอยในเรื่องของเขา แต่ว่าเมื่อถึงจุดๆหนึ่งที่คุณเหนื่อย คุณจะเหมือนกับไม่ได้ยอมแพ้ แต่คุณแค่แบบเออ เราขอพักก่อนนะ ขอพักเบรก ขอพักยกก่อน แล้วคุณก็จะไปอยู่กับเพื่อนใช้ชีวิตกับครอบครัว มีความสุขกับตัวเอง แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณพร้อมที่จะกลับมาสู้ใหม่ในสงครามรักครั้งนี้ คุณก็จะแบบ Hi ทักข้อความมา สวัสดีจ้า เรากลับมาแล้ว อะไรเงี้ย เขาก็จะดีใจเวลาที่เขาได้คุยกับคุณอะไรเงี้ยนะคะ King of Wands The World ตัวเขา รู้สึกว่า ถ้าคุณเป็น Queen of Wands เป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างที่เคพูดไปนะคะ ตัวเขาเองอะ เขาก็รู้สึกว่า มันแปลได้สองแบบ แบบแรกคือเขารู้สึกว่าเขาต้องดีให้ได้เท่ากับคุณ ต้องมีเสน่ห์ ต้องดูดี ต้องหุ่นดีหรืออะไรเงี้ยให้ได้เท่ากับคุณ หรือแต่งตัวแบบไหนก็ดูดีแบบที่คุณดูดี เขารู้สึกของเขาแบบนี้นะ แต่ในอีกแบบนึงถ้าแปลได้ก็คือเขารู้สึกว่า วันเนี้ย เขาจะหยุดมองหาตัวเลือก เลิกคุยกับคนอื่น แล้วหยุดที่คุณดีไหม เพื่อที่จะเริ่มความสัมพันธ์ไปด้วยกันอีก step หนึ่ง เลือกคุณวันนี้ดีหรือเปล่า ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เครู้สึกว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตทุกด้าน ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรัก ถ้าความรักเปลี่ยนเพราะใคร เปลี่ยนกับใคร เปลี่ยนกับคนคนนี้แหละ จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปในทางใดก็ตาม แต่มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ คุณจะเปลี่ยนเรื่องอื่นด้วย เรื่องงาน เรื่องเงินอะไรเงี้ย บางคนมีการย้ายที่อยู่ มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง มันเป็นการเปลี่ยนที่ดี ดีมากๆด้วยนะคะ ถ้าจะให้เค้ก confirm ว่าเรื่องราวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของใครนะคะ เค้กตอบได้เลยว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งเขานะ มีคนที่เป็นธาตุไฟแน่นอนก็คือ เน้นไปที่สิงห์เลย สิงห์เนี่ยมาก่อนเลยนะคะ สิงห์กับเมษเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถามว่า energy ธนูมีไหมมี แต่ว่าเครู้สึกว่าเป็นสิงห์กับเมษมากกว่านะคะ แล้วก็โอเคมีธนูด้วยนิดหน่อย ในส่วนของฝั่งคุณเนี่ย เอาจริงๆนะ เค้กไม่ได้ energy ของลัคนาราศีใดๆที่มันเด่นเลย แต่เค้กรู้แค่ฝั่งเขา แต่ถ้ามีไพ่ The World ขึ้นมาปิดท้ายแบบเนี้ย เค้กรู้สึกว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณคือ คุณทำงานกับ หนึ่ง คุณทำงานใกล้ชิดกับคนที่มีตำแหน่ง ความหมายคือคุณอาจจะทำงานหรือว่าเรียน หรือว่าถ้าคุณเรียนคุณอาจจะสนิทกับ หัวหน้าชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หัวหน้า sec อะไรอย่างเงี้ย sec ที่เรียนอะ section ที่เรียน ถ้าคุณอยู่ในที่ทำงาน คุณอาจจะสนิทเป็นแบบตำแหน่งคุณเป็นรองหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย แบบ เป็นตำแหน่งรองอะไรบางอย่างอะค่ะ หรือคุณทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ออนไลน์ใช้ภาษานะคะ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาตินะคะ บางคนตัวคุณเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่อาจจะ เป็นอีกแบบนึง แต่วันนี้ที่คุณเติบโตมาคุณไปทำงานและอยู่ในสังคมอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่เค้กพูดเกี่ยวกับคุณได้นะคะ ถ้ามันตรงก็เนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ดูคู่กับฝั่งเขานะ ฝั่งเขาก็จะเป็นธาตุไฟอย่างที่เค้กพูดไปเมื่อกี้ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะคะ ไหนดูซิแป๊บหนึ่งนะ คุณกับคนคนนี้รู้จักกันมานานแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งคุยกันนะคะ รู้จักกันมานานแหละ ใช้คำว่าบางคนเป็นปีๆเลยนะคะ หลายปีเลยนะคะ บางคนก็โอเค อาจจะเพิ่งคบปี แต่ถ้าเพิ่งคุยกันได้2อาทิตย์อะไรเงี้ย คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ เพราะมันเป็น energy ของคนที่มีความรักให้กันแล้ว แล้วเป็นความรักที่ใช้เวลาถึงเปลี่ยนมาเป็นความรักแบบนี้ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ